สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เพจโชกินโชเที่ยววันนี้อยู่กันที่ครัวต้นน้ำนะครับ ครัวต้นน้ำนี่จะอยู่แถวๆบ้านค่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งแผนที่ไว้ด้านล่างให้ ดูบรรยากาศสิโอ้โห ที่นี่ก็ จะเป็นลำธารสำหรับเล่นน้ำเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในกันป้าย ดูบรรยากาศรอบข้างสิ สบายๆดูสิ โอ้ที่นั่งก็มีเป็นซุ้มๆนะครับ เยอะอยู่ โซนนู้นก็มี ก็มากันได้นะครับ ตั้งแต่ช่วง บ่ายๆนะครับ ตรง ที่เล่นน้ำเนี่ยมันจะเป็นซุ้มไผ่ร่มรื่นไม่ร้อนนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นลำธารเลยนะครับ ก็ ครั้งนี้แล้วก็พาเด็กๆมา เริ่มลอยคอเนาะเริ่มลอยคอ เริ่มลอยน้ำเนี่ยตั้งแต่จุดนี้ นี่ ว้าวเป็นไงบรรยากาศโอ้ย ชิลมากนี่นะครับ ก็น้ำโซนนี้ก็จะลึกประมาณสักแปดสิบเซนได้นะครับแล้วก็เด็กๆจะสามารถกระโดดจากตรงนี้นะครับแล้วก็ลอยคอไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เรานั่งได้เลย อ่าเด็กๆจะชอบมากสะพานสระบัวแดงโอ้ดูนะครับอันนี้เขาก็ทำเป็นสะพานให้เราเดินเล่นๆได้ อ๋อ ชิวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถเรานะครับ ก็เพื่อนๆที่มาเนี่ยก็สามารถ ขับรถเข้าตรงเข้ามาจอดรถด้านในได้เลยที่นี่ก็จอดรถได้เป็นหลายสิบคันอยู่ ครั้งที่แล้วมาเนี่ยโอ้ยรถเต็มเลยนะครับวันนี้เย็นแล้วคนก็ทยอยกลับกันแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า ก็อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับถ้าเพื่อนๆขับรถมา เข้าป่ายางสวนยางมานิดนึง ก็จะเจอกับลานจอดรถด้านหน้านะครับ ตรงนี้อ่า ไร่สวน อันนี้ก็ขอสงวนสิทธิ์ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มมาเองเนาะก็ช่วยทางร้านเขาหน่อย นี่ก็เป็นซุ้มถ่ายรูปนะครับ พาเด็กๆมาถ่ายรูปได้ แล้วก็ลานจอดรถบอกเลยกว้างนะครับตรงนี้ ผมมีสนามตะกร้อด้วยหาเพื่อนไปเล่นกัน อันนี้จะเป็นวันเวย์เนาะมาจาก ถ้าตรงมาจากด้านนอกครับก็เลี้ยวขวามาแล้วก็ทางออกเนี่ย เราก็จะออกด้านนี้นะครับจะเป็นวันเวย์ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถด้านหน้า ถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยก็สามารถขับรถตรงไปจอดด้านในได้เลยนะครับเพื่อใกล้กับ ที่เล่นน้ำเรา ธรรมชาติมากบอกเลย นี่นะครับบรรยากาศ เราสามารถ ขับรถเข้ามาจอดด้านในตรงนี้ได้เลยนู่นรถเราจอดตรงนู้นนะครับสีขาว อาหารที่นี่ราคาก็ไม่แพงมากครับ ราคาทั่วไป
อาดีมาแล้ว อาดี
ก็มีหลายแบบ มีทั้งแกงต้มผัดทอดทั่วไปนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าไม่แรง เอาได้เอาได้ ใครที่จะมาพักผ่อนนะก็ มาได้สบายครับ เครื่องดื่มก็มีครบเลย
เราไม่ต้องเช็คขาเลย
นี่มียำมีปิ้งย่างด้วยโอ้ อาหารจานเดียวก็มีนะครับ จานละเจ็ดสิบบาทนี่บวกไข่ดาวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูปริมาณกันว่า จะเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็รสชาติเป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน นอกจากนั้นยังมีกาแฟอีก เย็นๆอย่างนี้กินกาแฟเลยดีไหม เย็นไปโอ้นี่ดูกาแฟนะ ก็ราคา สบายๆมากเลยราคาทั่วไปครับห้าสิบห้าบาท อืม เอาได้ได้มีน้ำผลไม้ด้วย แล้วก็โอ้เราปั่นก็มีนะ แป๊บเดียวอาหารมาแล้วนะครับแล้วก็อาหารก็แหว่งไปแล้วดูสิเนี่ย สั่งอะไรมาบ้างเนี่ยกะเพราหมูสับ นะครับอันนี้อะไร
ต้มยำปลากระเพง
ต้มยำปลากระเพงนะครับทุย อันนี้
หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
โอ้ มันได้อยู่นะลาบทอดนะครับ
ลาบทอด
แล้วก็
ยำวุ้นเส้น
อืม
ยำวุ้นเส้นหมูยัว
เป็นไงชิมยัง
ย่อย
คือปริมาณเนี่ยบอกแล้ว
เอาได้
ปริมาณเอาได้นะครับ แล้วก็รสชาติเป็นไง เยี่ยม
รสชาติเอาได้กว่าปริมาณ
เชื่อไม่เชื่อต้องลองชิมเองชิมก่อน
ให้ชิมแต่น้ำ
ใจร้ายมาก ลืมขาตั้งกล้องมา
อ่ะให้ชิมลาบหมูทอด ชิมลาบหมูทอด
ต้องจิ้มด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ
เดี๋ยวบอกให้ชิม
ให้เขาชิมไง
ให้เขาชิมมั้ง อืมมันลาบเลย
ให้ชิมผัดกะเพราไม่ได้ไม่ได้ต้องเขาป้อน กินเองได้ไง
พอป้อนปุ๊บมันจะอร่อยขึ้นมาทันทีเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม ตามด้วย อืมเป็นไงเป็นไงเอาได้หิวอ่ะหิวอ่ะดิ
ดูดูดูเด็กๆอ่าบ๊ายบายหน่อย
เออเอออันนี้หนูไม่ไม่ว่ายน้ำเนอะ
ว่า
ป๊าป๊าแล้วไหนจะมาเล่นน้ำสักที
รอรอแป๊บหนึ่งค่ะ
น้ำ
ชิมปลา อืม อร่อยบอกหิว อืม อืม
อ่า
อร่อย
หิวแบบไม่ไม่ดูลูกเลย
ดูดูดู เผาหมูสับ นะปริมาณกับราคาโอเคหกสิบบาททั่วไป
ป๊าป๊าเมื่อไหร่จะลงมาเนี่ย
ข้าวโซก่อน ชิมวุ้นเส้น ผักวุ้นเส้นไม่ได้วุ้นเส้นอ่ะ หมุนอย่างนี้อืม
กินอย่างเดียวไม่ต้องพูดไม่ต้องจา
อืม หมูสามชั้นทอดน้ำตา
น้ำปลาน้ำปลา
ดูบรรยากาศชิวคนไหนนู่นลูกเล่นอยู่นู่นมัวมัวนู่นโอ้ เราก็กินไปสิครับรออะไรล่ะ อืมสามชั้นทอดน้ำปลา อืมเอาละ ดู เยี่ยม จะได้กินดีแล้วเนี่ย
อืมเอามาใกล้ๆยำบวกใบกะเพรา
ได้กินเฉย
ตั้งใจจะไปป้อนให้แต่มันเลยหล่น
ถึงเวลาที่เด็กๆรอคอย
เอ๊ะ ป๊าป๊าจะลงแล้ว
อันนี้มันอยู่ริมน้ำเลย สามารถลงได้เลยถอดแว่นก่อน
กินเสร็จปุ๊บลงปั๊บ
เสร็จปุ๊บลงปั๊บ
อันนี้กินกินแล้วลงน้ำจะเป็นยังไงอ่ะ กินอิ่มแล้วลงน้ำจะเป็นยังไง
ไปแม่ไป
บ๊ายบาย
มันก็จะเสียวๆนิดนึงคุณโอ้โห
ป๊าลงมาแล้ว อุ่นน้ำอุ่น
ไม่เย็นใช่ไหม
ไม่ได้อุ่นหรอก เย็น
กล้องจะหลุดมือไหม
โอ้โห ทำเหมือนสูงแค่นี้
ป๊าป๊านอนสิ ป๊าป๊านอนสิ
แล้วก่อนสิ เฮ้
ดูขาที่ลอยได้เลย
เฮ้ ลอยไปแล้วตัวนู้นอ่ะ นี่อ้าวทำไมว่ายน้ำถอยหลังกันนะ <laughs> น้ำตรงนี้เขาปล่อยมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับมันก็ แรงๆนิดนึงดู
ป๊าป๊า
น่า ที่แค่นี้
ไม่มันมีลึกกว่านี้
สามสิบสี่สิบเซนเดี๋ยวเราจะไปที่มันลึกกว่านี้อีกนิดนึง
มันมีลึกกว่านี้ สุดลึก
เดินได้เลยหินเต็มหลังแล้วตอนนี้ พื้นข้างล่างมันเป็นหินนะไม่ใช่โคลนไม่ใช่ไม่ใช่ทราย
ไม่มันเป็นหินอย่างเงี้ย
เป็นหินกรวดก้อนเล็กๆแบบนี้เวลาเดินจะไม่เละๆจะไม่แยะๆเท้านะครับ จะไม่ใช่ขี้โคลน เหมือนจะสะอาดสะอาดหน่อย ดูดิถึงหน้าอกป้าป๊าเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไปเยอะค่ะ
น้ำ น้ำถึงหน้าอกป้าป๊า
เนี่ยมันถึงคอเลยอ่ะ อืม แล้วที่หยิบถึงได้ไงอ่ะ
<laughs> เราจะมีโซน โซนน้ำลึกก็จะมีอยู่โซนแค่นี้นะครับแล้วก็ตรงโน้นก็เริ่มเป็นรกละเริ่มไม่ใช่ไม่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวอันตรายเนาะไปโดนกิ่งไม้จุดที่เล่นน้ำได้ก็ความยาวประมาณสักห้าสิบเมตรได้
เนี่ยเนี่ยป๊าป๊า
แล้วก็เป็นน้ำไหลน้ำน้ำไหลมาเรื่อยๆ
ที่หนูบอกว่าหนูวิ่งเก้าวิอ่ะเก้าสิบห้าห้าสิบเมตรประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้
ก็ชิลดีนะครับแล้วก็ดูดิความร่มรื่นไง
กล้องไม่ได้เปิดป๊าป๊า
ถ้ามาตั้งแต่ เที่ยงเที่ยงมาตั้งแต่บ่ายๆเนี่ยโอ้สบายนั่งสบายบอกเลย
โทษทีนะ ป๊าป๊ามองไม่เห็นจะเห็นหน้าป๊าป๊าเลย
เพราะว่า เพราะว่าที่นั่งที่เขาเป็นซุ้มนะครับก็จะเป็นร่มไผ่ ร่มแน่นอนนะครับแล้วก็น้ำก็จะ เย็นๆสบายเวลานั่ง ทานอาหาร ก็ เอาเท้าจุ่มน้ำโอชิลเลย
หินเต็มหน้าเลยมุดลงไป
แล้วก็ที่นั่งเขาซุ้มแต่ละซุ้มมันก็จะห่างกัน สักระยะหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าจะแคบๆหรือติดกันเลยอย่างนั้นมันก็จะไม่ส่วนตัวนะ อันนี้ก็จะส่วนตัวหน่อย
ป๊าป๊าหนูได้
เด็กๆชอบ เย่
ป๊าตรงนี้ลึก
นี่เขาบอกมันเป็นธรรมชาตินะเขาไม่ได้ถมหรือว่าไม่ได้อะไรเลยคือธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็ดี เออชิล
มันเป็นรู โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยตอนนี้ อาการแกล้งหิวแต่กล้อง นี่เอ บายบลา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  อืม
ตัวเลย
ไก่ อืม อืมอืมอืม
พอเริ่มเย็นๆก็จะเริ่มมียุงมาแล้วเราก็สามารถ
แม่แม่แม่ ทำไมแม่ถึงถามป๊าป๊าว่าทำไมต้องเป็น
ขอธูป ไล่ยุงได้นะครับ หิวหิวก็กินต่อ
แม่เผ็ดเหรอ แม่เผ็ด
ไปเล่นน้ำเสร็จแล้ว ต่อไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดนี่ต้องเตรียมมาด้วยนะ
อันนี้เป็นของที่ระลึก
อุ้ยเกือบหล่น นี่เขาก็มีห้องน้ำให้นะครับตรงนี้อาบน้ำได้ด้วยอาบน้ำได้เลย
ป๊าให้ทุกคนดูของที่ระลึกด้วย
ของที่ระลึกคืออะไร
ไปไหม เอามารักษาเห็นแล้วมาขอที่เพียงตัว
ไป โอเคเดี๋ยวพาเด็กๆอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน บรรยากาศยามค่ำคืนเป็นไง อุโมงค์ไฟอ่า นี่เราจะกลับกันแล้วนะครับดู มีไฟให้ด้วย
ตอนนี้เหลือแค่เราสองคนนะเอารีบกลับเร็ว
แต่แค่เราสองคน ดูไฟดูไฟให้ดูบรรยากาศตอนคืนที่นี่เขาเปิด ถึงสองทุ่มนะครับสามารถนั่งชิลๆกันได้นะถ้าใครอยากนั่งเนาะ ก็มีไฟมีอะไรให้อยู่ กางเต็นท์ได้ด้วยอ๋อ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย วู้